ช่วงนี้บางแสนเขาหามิติใหม่มาสร้างกระแสได้ไม่พักจริง ๆ แม่ ล่าสุดเราสองคนไปเจอยำจานยักษ์นี่มาโอ้โหในจานคือเขาจะมีซีฟู้ดมาทุกอย่าง และด้านบนเขาจะเป็นกุ้งแพทอดมาแบบกรอบๆแผ่นใหญ่ ๆ แบบนี้เลยนะฮะ และที่ชอบก็คือบรรยากาศร้านนี้คือดีมาก feel นั่งกินคืออยู่ริมน้ำแบบนี้เลยทุกคน เขาจะเป็นร้านเปิดใหม่นะฮะ ชื่อว่ายำชาวเลอยู่ตรงถนนข้าวหลามเลยหาง่ายๆ อย่างที่เราสั่งมาลองวันนี้ก็ประมาณ ห้าหก อย่างแต่ละเสิร์ฟคือใหญ่จัด ตัวนี้น้องแจ่มนางชอบมากจะเป็นเหลาทะเลถังตอนเสิร์ฟมายกถังมาเทแบบนี้เลย และความเผ็ดที่นี่ก็คือสะใจเต็ม สิบ ให้ร้อยไปเลยทุกคน ใครที่เป็นสายแซ่บๆกินกับซีฟู้ดสดๆนะบอกเลยต้องสั่งอันนี้ให้ได้ และตัวนี้คือหากินยากจริงเป็นส้มตำปลากุแล เนื้อปลาเขาจะมีความนุ่มๆเหนียวๆกินกับเส้นมะละกอกรอบๆน้ำปลาร้าหอมๆโอ้โหโคตรฟิน จริง ๆ ที่ร้านเขาจะมีพวกอาหารทะเลพื้นบ้านอะไรแบบนี้ด้วยนะฮะผมก็สั่งมาลองประมาณ สองสาม อย่าง ตัวไข่ปลาอินทรีทอดน้ำปลานี่คืออย่างเด็ด ตอนที่เช็คบิลออกมาก็คือเห็นราคาแล้วชอบมาก ส่วนตัวว่าสมเหตุสมผลกับจานใหญ่ ๆ ของเขาจริง แนะนำว่าใครมาเที่ยวบางแสนช่วงนี้นะฮะอยากหาร้านเด็ด ๆ เลี้ยวไปลองร้านนี้ดูได้เลย ใครไปไม่ถูกเดี๋ยวผมทิ้งรายละเอียดพิกัดไว้ให้นะฮะ วันนี้ผมมายั่วน้ำลายแค่นี้ละฮะ bye bye